ฟังอัตราการเร่งครับผม เครื่องดีมากครับผมคันนี้ครับ บอยใหม่ลอลิง1585ครับป้ายทะเบียนขอนแก่น รอบคัน แม็กไลเนอร์ครับมาพร้อมครับสภาพภายในเครื่องดีครับผม เบาะ ผู้โดยสารครับผมกระจก เป็นกระจกไฟฟ้าครับเบาะก็มีขาดนิดนึงครับ นี่ครับ ด้านหลังเบาะด้านหลังบ่มีขาดครับผม เครื่องเสียงต้องไปไล่ไม้ด้วยครับ คันนี้ก็สภาพพอใส่งาน ขอพี่น้องที่รับสภาพได้ครับรถ เขาให้เขาสวนไปให้ไปหน้าครับ หรือ รับคนงานขึ้นอ้อยตัดอ้อยครับนี่ครับคันนี้เครื่องดีมากๆครับ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับพี่น้องเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ นี่ครับ ติดได้ง่ายครับนี่ครับ สตาร์ทครั้งเดียวติดเลยครับผม นี่ครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้าครับพี่น้องกับ ยังขึ้นลงปกติอยู่ครับผม นะครับ เป็นกระจกไฟฟ้าครับผม นะครับ โอเคครับบ่ฝืดครับผมบ่ตกล่องครับ ประตูกับบ่ย่อนบ่ย่านครับผมนะครับ กระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงสบาย ปรับด้วยไฟฟ้าครับพี่น้องครับนี่ครับ โอเคกระจกไฟฟ้าที่ล็อกยังล็อกได้ครับผม ล็อกได้เปิดได้ครับผม ด้านข้างไม่มีแตกครับบ่มีผุ ทั้งสองข้างซ้ายขวาครับผมเกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ครับ5 สปีด นะครับระบบไฟออกหมดครับผม ไฟเลี้ยวไฟต่ำไฟสูงไฟหน้าครับ แล้วก็ วัดรอบใช้ได้ปกติครับเจน้ำมันต่างๆนะครับ ความร้อนถือว่าใช้ได้ทุกระบบครับผม คันนี้ ระบบคอมยังอยู่ครับคอมยังอยู่ครับผม แต่ต้อง ได้ไปไล่ไม้ครับพี่น้อง นะครับ ดูครับผม โอเค เนี่ยชุดคอมยังอยู่ครับ นะครับ แอร์มีลมครับผม พี่น้องเขาสนใจครับคันนี้ก็ ในราคา 49,000 บาทครับ นะครับ เครื่องดีมากครับผม เนี่ยไปเบิ่งเครื่องนำกันครับ พวงมาลัย power ครับผม พวงมาลัย power ครับสภาพภายในก็โอเคครับ ไม่มีขาดครับผม พื้นไม่มีผุครับ แต่ว่ากระเบาะมีขาดนิดนึงครับ ตรงมุมคนขับครับ นะครับ รถไม่เคยชนข้างครับไม่เคยชนหนักครับ ด้านข้างก็ยังโอเคครับผมเป็นตะเข็บเดิมไม่มีชนข้างครับ ประตูครับผม ตูก็เปิดปิดสนิทครับทั้งซ้ายขวา เดี๋ยวให้พี่น้องไปเบิ้งเครื่องครับ ดูเครื่องด้วยกันครับ คันนี้เครื่องดีมากครับผม นี่ครับ น้ำมันข้างเครื่องบ่มีเยิ้มครับ เบรกคลัตช์เราเช็คเรียบร้อยครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดครับผม นี่ครับ ข้างเครื่องแห้งๆครับผม ดูครับ ข้างเครื่องแห้งๆเบื้องน้ำอีกครับผม น้ำไม่ดันครับผม น้ำนิ่งๆครับ ผมมีดันครับ ปั๊มแยกเปลี่ยนใหม่ครับผม แบตลูกใหม่ ครับผม เครื่องแห้งๆเลยครับ สำหรับพี่น้องเขาหาไปใส่งานเกษตรครับคันนี้กับบ่ผิดหวังครับ เป็นเครื่อง2.8 101 แรงม้าครับผม เครื่องยนต์ดีเซลครับ หัวเผาเราเปลี่ยนใหม่ครับ ทั้ง4หัว ครับหัวเผาเปลี่ยนใหม่ครับผม ดูครับ มีไอมีควันบ่ครับผม สตาร์ทไปโดนๆกับบ่ไอบ่ควันครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนใหม่หมดครับผม นี่ครับ ฟังอัตราการเร่งครับผม เครื่องดีมากครับผมคันนี้ครับ ด้านข้าง ไม่มีผุครับ ตามซอกตามไรไม่ผุครับผม ข้านหน้าเดิมครับไม่มีชนหน้าครับผม นะครับชุดไฟออกครบหมดครับ รอบคัน ประมาณนี้ครับพี่น้อง เข้าไร่เข้าสวน เครื่องดีมากครับนี่ครับด้านข้างไม่มีขาดไม่มีผุครับผมกระจกไฟฟ้าครับโอเคอีกรอบนึงครับ ก็ขึ้นลงเลยสบายครับผม เป็นกระจกไฟฟ้าครับผม คอนโซลหน้าไม่มีแตกครับ บอดี้ยังอยู่ครบ ข้างบนมีรอยเจิมครับผมไม่ขาดนะครับ เบาะก็เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ พื้นปูนะครับไม่มีผุครับผมเกียร์เข้าได้ทุกเกียร์ครับผมระบบไฟฟ้าครับเสียงเครื่องเงียบๆครับผม นี่ครับภายในบอดี้ภายในไปดูเครื่องอีกครั้งครับ เบิ้งเครื่องครับเฮาสตาร์ทไปโดนๆไปเบิ้งว่าจะมีไอมีควันไหมครับผม เนี่ยครับสตาร์ทไว้นานๆไม่มีไอมีควันครับ บ่มีไอมีควันบ่มีไอสวนครับผม หัวเผาทั้ง4หัวเปลี่ยนใหม่ครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกคลัตช์น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะครับของเหลวเข้าเปลี่ยนใหม่เหมือนครับผมหม้อน้ำเราล้างใหม่นะครับ แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำยากันสนิมแล้วก็น้ำยาหล่อเย็นครับผม นี่ครับ น้ำมันเบรกคลัตช์โอเคเราเช็คเรียบร้อยครับ นะครับปั๊มแยกเราเปลี่ยนใหม่นะครับแบตลูกใหม่ พร้อมใช้งานครับผม ในราคา 49,000 บาทครับ พี่น้องเขาสนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ครับผม 098-350-8009 ครับ ช่วงปีใหม่พี่น้องเขาอยากเอาไปใส่งานครับผม สามารถยกหูแล้วก็โทรหาได้เลยครับคันนี้มีบริการส่งเก็บเงินปลายทางสำหรับพี่น้องที่อยากจะเอาไปใส่งานครับผม เดี๋ยวสอบถามช่างก่อน ช่าง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมคันนี้มีทำอะไรบ้างบอกหน่อยครับช่าง
ก็เอา ถ่ายน้ำมันเครื่องคือของเหลวเราถ่ายหมด
ครับ
เป็นน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์เราไล่ให้หมด
อืม ครับผม
แล้วก็กดสีเพื่อ มันเป็นขึ้นคราบสนิมนิดหน่อย
ครับ
ก็กดสีไปทำ โอ้หลายอย่างแล้วก็ช่วงล่างเราก็เช็คให้อยู่
อ่า ครับผมคันนี้เคยขี่แบบ
ครับ
ลุยๆขี่ไปไหนครับที่การันตีได้ว่าเครื่องมันดี
เอาวัน ที่หนึ่งผมพาขึ้นพระใหญ่
ไปใหญ่ขึ้นเขา
ขึ้นเขา
เลย
เลยขึ้นเกียร์สองสบายสบายเลย
เกียร์สองสบายใช่ไหมเครื่องดี
ใช่ เครื่องดีคันนี้
มีเจ้าของหรือยัง
ยังรีบถ้าใครอยากได้ก็รีบมาเอาเด้อ
โอเค
ก็คือเราจะไม่มีมัดจำ
ครับ
คืออยากได้คือมาดูรถแล้วก็ลองขับ แล้วก็ถ้าชอบก็คือถูกใจคือได้เลย ถ้าไม่มีคนขับเราก็มีรถรับส่ง
อ๋อ ครับ บอกใหม่นะพี่ว่าเราทำอะไรบ้างนะคันนี้
ก็เช็คช่วงล่าง
ครับ
ช่วงล่างเป็น ลูกมงลูกหมากลูกนกอะไรนี่แหละ
ครับ
เราเช็คหมด แล้วก็ไอ้ ยางเราก็ไล่ได้มาเมื่อตอนได้มาคือยางมันเริ่มจะหมดสภาพแล้วก็เปลี่ยนยางให้ใหม่
ครับ
เราเปลี่ยนให้คือพอว่าลูกค้าพอได้ใช้งาน
อ๋อ
ครับคือของน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
ใช่
น้ำมันเกียร์
น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย
อ๋อครับ
แล้วน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนแล้วเราต้องเปลี่ยนกรองด้วย
ครับ
ไม่ใช่เปลี่ยนแค่น้ำมันเครื่องมันไม่ใช่
อืมครับผม
เราเปลี่ยนให้เปลี่ยนกรองให้
โอเคครับ
สำเร็จเลย
ถ้าอยากได้ก็ไปส่งให้นะครับ
ครับถ้าอยากได้คือ
โอ้
ถ้าไม่มีคนขับไปส่งก็คือเรามีรถรับส่งแต่ขอแค่คิดว่าคิดค่าน้ำมัน
อ๋อครับผม อืมครับผม โอเคครับผมขอบคุณพี่ยาครับช่างยารถกระบะซิ่งครับผมขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ยา
ครับ ครับ